เป็นเครื่องจักสานจ้ะพี่น้อง กล่องข้าว กล่องข้าวหวายจ้ะ อันนี้เป็นตะแกรงร่อนทราย นี่เป็นกระด้งใส่ข้าว กระด้งใส่ข้าวจ้ะพี่น้อง ของใช้ภายในบ้าน กล่องข้าวน้อย นี่กล่องกลางจ้ะ อันนี้เป็นกล่องข้าวไม้ไผ่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหวด หวดนึ่งข้าว นี่เป็นสวิงซ่อนปลาจ้ะ นี่กะต่า กะต่าไปเก็บเห็ด มีหมวกใส่กันแดด
บัวด่างมื้อนี้บ่ได้เห็น บัวที่มาใหม่
มีมุ้งใส่ปลาจ้ะพี่น้อง กระยาสารทห่อละ 10 บาท กระยาสารทใบเตย
ติดอยู่ติ
ขนมขบเคี้ยว ย่ามผ้าไหมผ้าฝ้าย เป็นกระถางปลูกดอกไม้จ้ะพี่น้อง กระติกน้ำ พัดลม นี่เป็นโอเปจ้ะพี่น้อง โต๊ะเก้าอี้ มีเปลนอน มีถังใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ของใช้มากมาย โต๊ะเก้าอี้ ก็เป็นถัง ถังใส่ของ ฝากช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Officail หน่อยเด้อจ้ะ